<coughs> อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะพ้อกันเช้าๆเจ้าหน้าเนาะก่อนแดดที่ออกฮ้อน นะครับเอาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับสืบเนื่องจาก <coughs> เมื่อวานนี้นะครับแฟนคลับหลายจังหวัดหลายท่านนะครับโทรมาเล่นน้ำนะครับบางท่านก็มาโทรปรึกษาหารือเกี่ยวกับการเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจุลินทรีย์นั่นจุลินทรีย์นี่ นะครับบางท่านก็โทรมาถามสาระทุกสุขเนาะอ่าต่างให้กำลังใจกันได้ชาวทุ่งคือเงียบเถอะเนาะมันไปน้ำโควิดแล้วบ่เนาะ <laughs> อ่ายังอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่างดเว้นการไปในสถานที่เสี่ยงนะครับพี่น้องสวมหน้ากากทุกครั้งออกจากบ้านเนาะครับ แต่ว่าไปสะดุดใจอยู่กับแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับเว้าสิเนอเนอดอกจานครับจานครับการทำปุ๋ยนี่ปุ๋ยเนี่ย ฟังเบิ่งอ่าสำเนียงนี่คุ้นๆมาจากทางไหนเนาะจากเลยถามอยู่จังหวัดไหนครับสุพรรณบุรีครับมาสมาโอ้แฟนคลับจากสุพรรณบุรีอ่ะจากก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับจากทางสุพรรณนะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นมาปรึกษาหารือเมื่อวานเนี่ยครับเพิ่นมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ สารปรับปรุงดินสารปรับสภาพดินมาท่านนะครับอ่ะสุพรรณบุรีก็มีกูรูด้านดินและปุ๋ยของเมืองไทยมือสมังอยู่คือกันนะพี่น้องนะนะครับมีปัญหากับปรึกษาเพิ่นได้นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์ทิศบ้วนบางปะมานะพี่น้องเนาะนะครับเป็นกูรูด้านดินและปุ๋ยนะครับสามารถให้คำตอบพี่น้องได้ดีนะครับอ่ะก็ลองไปปรึกษาหารือเพิ่นเบิ่งนะครับเพิ่นเกษียณแล้วล่ะนะครับแต่เพิ่นก็ยัง คุกคีอยู่กับวงการดินและปุ๋ยอยู่นะครับพี่น้อง อ่ะก็ถือเป็นครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งคือกันนะครับ เพิ่นถามขวัญใจชาวทุ่งนะครับระหว่างสารปรับสภาพดิน หรือสารปรับปรุงดินเนี่ยถือเป็นปุ๋ยว่าซั่นแต่เพิ่นเว้าเหนือเนาะเว้าไทยพร้อม ขวัญใจชาวทุ่งก็ศาสตร์ไทยขึ้นผิดแน่ ถือแน่ทั้งเทื่อก็เล่าเคแลดออกแน่ <laughs> ไม่มม <laughs> เพิ่นจะอะไรครับจานไม่มมนั่นหมายความว่าไง เออเออไม่รอดครับอีสานเรียกไม่มม <laughs> นะครับเกือบ <laughs> เกือบบ่ฮู้เรื่องเมื่อวานนี่นะครับระหว่างไทยอีสานกับไทยสุพรรณใส่กัน <laughs> นะครับอ่ะเพิ่นมา ถามเกี่ยวกับสารปรับสภาพดินพี่น้องนะครับเพิ่นว่ามีความสำคัญจังไดนะสรุปใจความได้เพิ่นว่ามีความสำคัญจังไดนะครับต่างจากปุ๋ยจังไดนะครับถือเป็นปุ๋ยบ่จังนะครับพี่น้องจำเป็นบ่สำหรับสารปรับสภาพดินหรือสารปรับปรุงดินนะครับมื้อนี้ก็เลยจะเอาสาระตัวนี้ละมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเพื่อหลายๆท่านจะได้รู้ไปนำกันเนาะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพิ่นแฟนคลับจากทางสุพรรณบุรีนะครับที่ ให้เปิดประเด็นมาเนาะให้คนใจชาวทุ่งมีเรื่องใดมาเว้ากับพี่กับน้องนะครับ อันนะครับเขาเรื่องเลยสารปรับสภาพดินนะครับในความหมายของกรมพัฒนาที่ดินนั่นนะครับก็คือ สารใดๆก็ตามที่ใส่ลงไปในดินเพื่อปรับสภาพดินให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช นะครับจะเป็นปุ๋ยหรือบ่เป็นปุ๋ยก็แล้วแต่จะมีธาตุอาหารหรือไม่มีก็ได้นะครับเพิ่นว่านะครับนี่เอิ่นว่าสารปรับสภาพดินบางสารปรับสภาพดินบางชนิดก็มีธาตุอาหารพืชอยู่นำก็ถือว่าเป็นผลดีผลพลอยได้เนาะสารปรับสภาพดินบางชนิดก็แทบจะบ่มีธาตุอาหารพืชอยู่นำเลยแต่ก็สามารถปรับสภาพดินให้มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชได้นะครับพี่น้องเอานะครับเราจะมาคุยกันว่าสารปรับสภาพดินมันปรับสภาพด้านใดแน่นะครับพี่น้อง ปรับแบบใดนะครับ อันแรกก็คือปรับสภาพด้านกายภาพของดินกายภาพของดินคืออย่างลักษณะเนื้อดินโครงสร้างของดินนั่นเองพี่น้องนะครับบางเทื่อจะเห็นว่าโครงสร้างของดินกับบ่เหมาะแก่การเพาะปลูกเช่น ดินที่มีความเหนียวเกินไปหรือดินเหนียวจัดนั่นเองพี่น้องนะครับเมื่อดินเหนียวจัดนะครับสภาพความเป็นกรดก็ย่อมจะจัดไปนํนะครับหรือดินบางชนิดก็ร่วนจนเกินเหตุ ไงท้วนท้วน สาดน้ำใส่ก็หายจ้อยสาดน้ำใส่ก็หายจ้อยเช่นดินทรายอย่างนี้นะพี่น้องเนาะ มันก็บ่เหมาะต่อการเพาะปลูกนะครับจำเป็นต้องปรับสภาพให้มันเหมาะนะครับ นะครับดินที่เหมาะต่อการเพาะปลูกก็คือดินที่มีความร่วนซุยนะครับมีความอุ้มน้ำอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ระบายน้ำได้ดีพอสมควรว่าง่ายคือดินดินที่พอดีนั่นเองนะครับพี่น้องดินที่พอดีนั่นเองนะครับ นะครับเอิ้นว่าดินร่วนซึ่งมีส่วนผสมระหว่างดินเหนียวกับดินทรายและก็อินทรีย์วัตถุสามอย่างนี่ร่วมกันนะครับ ปรับสภาพต่อมาก็คือปรับสภาพด้านเคมีของดินนะครับไผยานเคมีเคมีก็ฟังไว้พี่น้องดินก็ยังมีเคมีอยู่นะครับ ด้านเคมีของดินนี่ก็คือด้านเกี่ยวกับ <coughs> ความเป็นกรดเป็นด่างนั่นเองพี่น้องนะครับบางเทื่อดินนี่เป็นกรดจัดนะครับการ ปลูกพืชลงไปก็บ่เหมาะนะครับเพราะว่าพืช จะไม่เจริญเติบโตนะครับหรือบางเทื่อก็เป็นด่างจนเกินไปหรือเป็น อย่างเข้มจนเกินไปสิก็บ่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชอีกจำเป็นต้องปรับสภาพนะครับโดยเอาวัสดุ ปรับสภาพดินเขามาเสริมเขามาใส่นะครับพี่น้อง การปรับด้านที่สามก็คือปรับสภาพปรับด้านชีวภาพของดิน ชีวภาพก็คือสิ่งมีชีวิตในดินเช่นพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะครับพี่น้องนะครับนี่คือสารปรับสภาพดินปรับสามด้านนะครับด้านกายภาพด้านโครงสร้างด้านเนื้อดินด้านเคมีความเป็นกรดเป็นด่างและก็ด้านชีวภาพก็คือสิ่งมีชีวิตในดินนะครับพี่น้อง สำหรับสารปรับสภาพดินด้านกายภาพนะครับถ้าเป็นสารทั่วๆไปที่บ่มีธาตุอาหารหรือมีก็มีหน่อยจนพืชบ่สามารถเอาไปใส่ได้กันอย่างเช่นพวก ขุยมะพร้าวเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปเพื่อให้ดินร่วนซุยอุ้มน้ำนะครับพี่น้องในกรณีที่ อาจจะเป็นดินทรายจัดจนเกินไปหรือดินเหนียวจัดจนเกินไปนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับพี่น้องแกบดำแกบดิบนะครับพี่น้องเรานี่เขาใส่ลงไปเพื่อปรับโครงสร้างของดินเฮ็ดให้ดินร่วนซุยดีขึ้นนะครับพวกวัสดุวัตถุดิบเหล่านี้จะไปแทรกตามเม็ดดินไปแทรกระหว่างเม็ดดินเฮ็ดให้ดินนั้นมีความโปร่งร่วนซุยดีขึ้นนะครับพี่น้อง หรือจะเป็นบรรดาพวกแร่ธาตุต่างๆ <coughs> ที่ได้จากธรรมชาติเช่น แร่ภูเขาไฟนะพี่น้องเนาะนะครับมาเช่นแร่ภูไม้แร่ เฟอร์ไลท์แร่ซีโอไลท์นะครับพี่น้องที่มีลักษณะเป็นรูพุ้นนะครับมีความอุ้มน้ำดีนะครับพี่น้องเรานี่เราก็สามารถใส่ลงไปในดินได้นะครับ อาสารปรับสภาพดินด้านกายภาพบางชนิดก็ <coughs> มีธาตุอาหารอยู่น้ำเช่นบรรดาพวกแร่ภูเขาไฟต่างๆเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากจะมีพวกแคลเซียม ฟอสเฟตแล้วก็พวกกำมะถันอยู่น้ำนะครับซึ่งธาตุเหล่านี้นะครับเป็นธาตุอาหารรองของพืชก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เนาะพี่น้องเนาะนอกจากจะปรับสภาพดินให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชแล้วยังให้ธาตุอาหารพืชน้ำนี่ก็คือสารปรับสภาพดินด้านชีวภาพนะครับพี่น้อง ต่อมากับบรรดาพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนี่ก็สามารถเป็นสารปรับสภาพดินได้คือกันเช่นปุ๋ยหมักนะครับทำให้ดินร่วนซุยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับปรับสภาพความเป็นกรดของด่างของดินได้ด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับพี่น้องเฮ็ดให้เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเฮ็ดให้ดินนั่นร่วนซุยนะครับน้ำอากาศผ่านได้ดีอุ้มน้ำอุ้ม อ่าอุ้มดินอุ้มปุ๋ยอุ้มธาตุอาหารได้พอสมควรนะครับแล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยมาให้กับพืชนะครับ จะเห็นว่าวัสดุปรับปรุงดินนี่จะเป็นปุ๋ยหรือบ่เป็นปุ๋ยก็ได้นั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ แต่ถ้า <coughs> เป็นปุ๋ยก็ถือว่าเป็นผลพอได้เนาะแต่ถ้าบ่เป็นปุ๋ยก็ถือว่าปรับสภาพดินปรับโครงสร้างดินซื่อๆก็ยังดีนะครับเฮ็ดให้ดินนั่นร่วนซุยขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกขุยมะพร้าวแกบดำแกบดิบขี้เลื่อยหมู่นี่นะครับพี่น้องนะครับใส่ลงไปในดินเพื่อปรับสภาพดินเอง ปรับสภาพด้านเคมีแล้วใส่หยังระบาดนี่โอ้ยดินคอยเป็นกรดแห้งใส่หยังน้อ นะครับส่วนมากจะเป็นวัสดุปูนทางการเกษตรนะครับพี่น้องวัสดุปูนทางการเกษตรนะครับปรับสภาพความเป็นกรดของดินอย่างเช่นปูนขาว ปูนมานปูนโดโลไมต์นะครับพี่น้อง หรือเกลือจืดนะครับพี่น้องเคยได้ยินบอกเกลือจืด เกลือจืดคือหยังไม่ไง เกลือจืดก็คือเกลือที่บ่เข้มตัวแล้ววะ <laughs> อ่าแม่นควบนะครับพี่น้องเกลือจืดก็คือเกลือบ่เข้มนะครับมันจืดนะครับเกลือจืดหรือรู้จักกันดีในนามของยิปซัมเนี่ยเองพี่น้องแต่เอื้นตามลักษณะเขาซื้อดอกนะครับ นะครับสารปรับสภาพดินนะครับเรานี่ใส่ลงไปเพื่อปรับสภาพความเป็นกรดของดินนะครับเพราะว่าวัสดุปูนมีลักษณะเป็นด่างนะครับมีลักษณะเป็นด่างสูงอยู่แล้วเมื่อใส่ลงไปในดินนะครับจะเฮ็ดให้ดินนั่นมีสภาพ ความเป็นกรดลดลงจนอยู่ในสภาวะปกติ อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชที่สุดก็คือ หกจุดห้า หรือประมาณ หกจุดห้า ถึงเจ็ดนะครับเจ็ดกว่าเจ็ดนิดๆนี่ก็ยังถือว่าปลูกพืชได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือปรับสภาพด้านเคมีนะครับ ต่อมากับปรับสภาพด้านชีวภาพของดินบัดนี้นะครับชีวภาพของดินก็คือ เฮ็ดให้ดินนั่นมีจุลินทรีย์เมื่อดินมีจุลินทรีย์นะครับมันจะไปย่อยอินทรีย์วัตถุที่เขาใส่ลงไปเช่นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยพืชสดต่างๆเนี่ยเฮ็ดให้ อินทรีย์วัตถุเหล่านั้นย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยกับดินอีกทีหนึ่งกลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชอีกทีหนึ่งนะครับ วัด สารปรับสภาพดินด้านชีวภาพเนี่ยก็เช่นบรรดาจุลินทรีย์ต่างๆที่เขาเฮ็ดกันว่าจะจุลินทรีย์นอกกล้วยจุลินทรีย์จาวปวกจุลินทรีย์น้ำเขามาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ อีหยังก็แล้วแต่ละที่เขาเฮ็ดขึ้นมาด้านจุลินทรีย์จุลินทรีย์ทั้งหลายนี่ถือเป็นสารปรับสภาพดินด้านชีวภาพทั้งหมดนะครับบ่ได้ถือว่าเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้อง เช่นบ่ได้ระบุว่าเป็นปุ๋ยนะครับแต่เป็นสารปรับสภาพดินยกเว้นว่าจะเป็นการหมักเพื่อให้เกิดปุ๋ยอย่างเช่นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะพี่น้องเนาะนะครับอันได้ทั้งจุลินทรีย์ได้ทั้งปุ๋ยนะครับ นี่เอิ้นว่าสารปรับสภาพดินนะครับพี่น้องนะครับสามด้านนะครับด้านกายภาพด้านเคมีและก็ด้านชีวภาพนะครับพี่น้อง แต่นะครับ จากการสื่อต่างๆที่โฆษณาซุมื้อนะครับพี่น้อง เป็นบางเทื่อกับโฆษณาสารปรับสภาพดิน เวอร์เกินไปจนพี่น้อง หลงผิดคิดว่าสารปรับสภาพสภาพดินนั้นมีความสำคัญหลายกว่าปุ๋ย นะครับแล้วก็อยู่ในลักษณะราคาแพงนํอย่างเช่นที่เมื่อบ่กี่ปีมาเนี่ยกันที่ดังๆกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์ดิจิตอลช่องนั่นช่องนี้วิทยุซุมซนช่องนั้นช่องนี้นะครับที่โฆษณากันดังๆนะครับ ก็คือไคโตซานแม่นบ่พี่น้องนะครับกระปุกหนึงก็บ่ได้ถึกๆนะครับ ที่เขาเจ้าสกัดมานะครับ จริงๆไคโตซานนี่ก็คือสารปรับสภาพดินเองพี่น้องนะครับ นะครับทำให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงก็คือเมื่อใส่ลงไปในดินปั๊บนะครับ ไอ้ไคโตซานเนี่ยจะไปเฮ็ดให้ดินนั้นมีสภาพเป็น สภาพที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชและการในไคโตซานนั่นก็มีสารที่เฮ็ดให้พืช แข็งแรงนะพี่น้องเนาะ นะครับ เข้าไปแทรกอยู่ตามเซลล์ของพืชเคลือบตามผิวของพืชเฮ็ดให้พืชมีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แต่จริงๆก็บ่แม่นปุ๋ยนะครับพี่น้อง บ่แม่นปุ๋ยนะครับถึงจะมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับแต่ก็บ่ถือว่าเป็นปุ๋ยเนาะเพราะว่าการลำพังอ่ะถ้าใส่แต่ไข่โตซานซื่อๆพืชก็บ่เจริญเติบโตนะครับพืชจะเจริญเติบโตได้ก็ในเมื่อมีธาตุอาหารครบทั้งสิบเจ็ดธาตุทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับพี่น้องซึ่ง เรานี่ก็ล้วนแต่อยู่ในปุ๋ยนะครับพี่น้องฉะนั้นนะครับบางเทื่อ จากการโฆษณานะครับก็เฮ็ดให้พี่น้องเขาเข้าใจผิดว่า สารปรับสภาพดินเรานี่มีความสำคัญหลายไปกว่าปุ๋ยนะครับแต่ก็ข้าจะว่าไปแล้วก็สารปรับสภาพดินนี่ มีความสำคัญบ่พี่น้องนะครับก็มีความสำคัญนะครับมีความสำคัญก็คือสารปรับสภาพดินเฮ็ดให้ดินเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชก็คือดินที่สามารถปล่อยธาตุอาหารให้พืชกินได้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ กว่ามันจะปล่อยธาตุอาหารพืชให้ได้เต็มที่ก็ย้อนว่าสภาพดินนั้นมันเหมาะนะครับ มันเป็นอย่างมันจังเหมาะก็ย้อนว่าเฮามีสารปรับสภาพดินอยู่อย่างเช่น มีอินทรีย์วัตถุแทรกอยู่ในดินหลายนะครับอินทรีย์วัตถุก็จะเป็นตัวดูดธาตุอาหารดูดน้ำดูดปุ๋ยแล้วก็ค่อยๆปล่อยไม้พืชกินนะครับพี่น้อง ดินบางเทื่อบางมองนะครับบ่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่น เป็นดินเหนียวจัดดินทรายจัดจำเป็นต้องเอาสารปรับสภาพดินเข้าไปใส่ ไปปรับปรุงเพื่อให้ดินนั้นเหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชแล้วเขาจังใส่ปุ๋ยปุ๋ยจึงจะมีประสิทธิภาพนะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ก็คือความสำคัญของเขานะครับก็จะว่าไปแล้วกับพ่อๆกันแล้วกับปุ๋ยนะครับพี่น้อง แต่มันหากบ่แม่นปุ๋ยซื่อๆ นะครับต้องควบคู่กันเป็นของคู่กันนะครับดินดีต้องคู่กับปุ๋ยดีดินดี สภาพเหมาะสมแต่ปุ๋ยบ่มีก็คือเก่านะพี่น้องเนาะปุ๋ยดีแต่ดินบ่ให้สภาพดินบ่ให้ก็คือเก่านะครับฉะนั้นมันต้องควบคู่กันระหว่างการปรับสภาพดินก็คือต้องปรับสภาพดินไปในตัวพร้อมกับการใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับพี่น้อง ที่พี่น้องเข้าหาง่ายเห็นง่ายบ่จำเป็นต้องไปซื้อ สารปรับสภาพดินที่พี่น้องมีในท้องถิ่นกับพวกแกบดิบแกบดำขี้เลื่อยคุยมะพร้าวหรือภาษากะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เฮามีอยู่เนี่ยพี่น้องเป็นสารปรับสภาพดินได้ดีนอกจากจะปรับสภาพดินแล้วยังให้ธาตุอาหารพืชนำนะครับพี่น้อง อ่าถ้าหากมันบ่พอต่อการเจริญเติบโตเฮาก็จังเสริมด้วยปุ๋ยเคมีหรือเสริมด้วยธาตุอาหารพืชอื่นๆเข้าไปนำนะครับนี่คือการปรับสภาพดินที่ถูกต้องนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะหวังว่าจะเข้าใจเนาะบัดนี้เนาะบางครับบางเทื่อกับไปโฆษณาไอ้โฆษณาที่เขาเว้านะครับ ว่าใส่เพียงตัวนี้พืชก็งามจังซั่นจังซี่นะครับจริงๆมันบ่แม่นนะครับพี่น้องโดยเฉพาะพวกไอ้ ที่เขาจะใช้ทุ่งเว้าถึงนะวัสดุปูนนี่แหละนะเช่นปูนปูนโดโลไม้ปูนม่านปูนขาวยิบซ้ำแร่ผู้ไม้แร่พั่ม แร่ซีโอไลแร่อย่างนี้เป็นเพียง องค์ประกอบนะครับพี่น้ององค์ประกอบนะครับลำพังแต่พวกนี้ก็บ่สามารถเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตได้ดีหรอกนะครับพี่น้อง จะต้องมีปุ๋ยเป็นยูรัมหรือที่ผ่านๆมากับรายการมวยดังๆนะ ซิลิคอน อ่าจริงๆก็มีในธรรมชาติพี่น้องนะครับคันพี่น้องหูจักหาก็บ่จำเป็นต้องซื้ออย่างเช่น การเอาแกบนะครับมาหมักนะครับพี่น้องเอาแกบมาหมักจนผุพังย่อยสลายดีแล้วก็สามารถให้ธาตุซิลิคอนกับพืชได้คือกันหรือแกบเผาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็สามารถให้ซิลิคอนซิลิก้าได้คือกันนะครับ ซิลิก้าเมื่อลงไปอยู่ในดินจะถูกจุลินทรีย์ย่อยสลาย แตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆออกมากลายเป็นกรดซิลิคอนพี่น้องนะครับ หรือการย่อยสลายผุพังของใบไม้ของซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ในดินโดยจุลินทรีย์ก็สามารถให้ธาตุซิลิคอนได้นะครับก็บ่จำเป็นต้องไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่ว่าเฮามันหามาใส่มันเฮ็ดนะครับพี่น้องนะครับ หรือไข่ตัวซ่านคือกันนะครับพี่น้องบางทีพี่น้องเฮาอาจจะได้จากการหมัก วัสดุต่างๆที่พี่น้องหาเช่นเปลือกกุ้งเปลือกปูนะครับพี่น้องเอามาหมักเลยนะครับ เอามาหมักกับจุลินทรีย์เนี่ยเฮาก็สามารถจะได้ ไข่ตัวซ่านมาไว้ใส่นะครับหรือของอยู่ในครัวเรือนของเฮาเช่นกะปินะครับพี่น้อง กะปิที่เฮ็ดจากกุ้งจากเคยนี่ เมื่อเอามาหมักกับร่วมกับจุลินทรีย์ก็สามารถให้ไข่ตัวซ่านได้คือกันบ่จำเป็นต้องไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่จำเป็นต้องไปซื้อเพียงแต่เป็นตัวเสริมซื่อๆนะครับหลักๆเฮาก็คือปุ๋ยนั่นแหละนะครับพี่น้อง ปุ๋ยนะครับที่จะเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตได้ดีแต่ทางนั้นทางนี้ ปุ๋ยพืชจะเอาปุ๋ยไปกินได้ดีก็ต้องมี ดินสภาพเหมาะสมนำดินจะเหมาะสมได้ก็จะต้องมีวัสดุปรับปรุงดินหรืออินทรีย์วัตถุนะครับพี่น้องอ่ะมันกับเกี่ยวของหมุนเวียน พัวพันกันอยู่นี่แหละนะครับดึงตัวใดตัวหนึ่งออกจากกันบ่ได้ดอกถ้าดึงตัวใดตัวหนึ่งออกจากกันก็คือ ดินนั่นจะมีปัญหาทันทีนะครับปุ๋ยดีน้ำดีแต่สภาพดินบ่ให้ก็จบนะครับ สภาพดินให้ ปุ๋ยดีแต่บ่มีน้ำก็จบ เนาะพี่น้องเนาะมันสัมพันธ์กันมันเกี่ยวพันกันนะครับอ่ะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับจากทางสุพรรณบุรีคงจะเข้าใจมั้ง <laughs> นะครับพี่น้องอ่ะก่อนอื่นแต่ต้องขอขอบคุณอีกทีหนึ่งเนาะแฟนคลับจากทางสุพรรณบุรีเพิ่นโทรมาเล่นนั่นนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆเขาจะพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ